แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 900 คำสำหรับช่องของคุณ UNIQUE CAR AUTOS โดยเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ Gripen JAS 39 ของไทยในปี 2026 พร้อมระบบขีปนาวุธและราคาประเมิน รูปแบบสคริปต์ เปิดคลิป 30 วินาทีแรกด้วยฮุกดึงดูดแบบเร็วในภาษาไทยบวกแนะนำช่อง เนื้อหาหลักอธิบาย Gripen JAS 39 ความสามารถด้านขีปนาวุธ ความสำคัญในปี 2026 และราคา ไม่มีหัวข้อหรือแบ่งตอนเหมาะสำหรับอ่านให้คนดูฟังในคลิปเดียว เสียง intro จังหวะเร็วเสียงฟ้าผ่า เครื่องบินพุ่ง เร็วเร้าใจ ปี 2026 ไทยเตรียมจัดเต็ม Gripen JAS 39 เครื่องบินขับไล่พลังสวีเดนจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมอาวุธมิสไซล์สุดล้ำทั้ง IRIS-T และ Meteor ล็อกเป้ายิงแม่นเก็บศัตรูในระยะเกือบ 200 กิโลเมตร ประเทศไหนก็ต้องหันมามอง นี่คือ UNIQUE CAR AUTOS ช่องสำหรับคนที่อยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับยานยนต์ อากาศยานและเทคโนโลยีระดับโลกแบบเจาะลึก เริ่มเนื้อหาน้ำเสียงจริงจัง แต่เล่าเรื่องสนุก ปี 2026 กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพอากาศไทย เพราะมีแผนจะจัดหาเครื่องบินขับไล่ Gripen JAS 39 เพิ่มเติม ซึ่งไม่ได้มาแค่ลำเปล่าๆ แต่คราวนี้มาพร้อมระบบขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระดับโลก อย่าง IRIS-T และ Meteor ที่จะยกระดับอำนาจการยิงของไทยไปอีกขั้น เครื่องบิน Gripen JAS 39 ไม่ใช่หน้าใหม่ในไทยเราเคยจัดหามาแล้วในปี 2008 รวม 12 ลำพร้อมระบบควบคุมการรบแบบ ARI และเซ็นเซอร์ทันสมัยตอนนั้นมันถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ล้ำที่สุดในอาเซียน และในปี 2026 นี้ไทยกำลังพิจารณานำ Gripen รุ่นใหม่หรือรุ่นอัปเกรดเข้าประจำการเพิ่มเติม สิ่งที่ทำให้ Gripen น่าสนใจไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วหรือการบิน แต่คือการที่มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีระยะไกลได้ ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ศัตรูจะต้องกลัวจริงๆ มาดูที่ระบบขีปนาวุธกันก่อน Gripen สามารถบรรทุกขีปนาวุธได้หลายแบบ แต่ที่เด่นที่สุดคือ IRIS-T ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะประชิด Short Range ล็อกเป้าได้แม้ศัตรูจะอยู่มุมไหนของหัวเครื่องบิน เพราะใช้เซ็นเซอร์แบบอินฟราเรดทำงานร่วมกับ Helmet Mount Display นักบินแค่ หันหัว ก็สามารถยิงได้ทันทีความเร็วสูงสุดของ IRIS-T อยู่ที่แมท 3 และระยะทำการประมาณ 25 กิโลเมตร ส่วนขีปนาวุธที่ทำให้หลายประเทศอิจฉา ก็คือ Meteor ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะกลางถึงไกล ที่สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง 150-200 กิโลเมตร ด้วยระบบ Ramjet Propulsion ทำให้มันรักษาความเร็วได้สูงในช่วงท้าย ซึ่งต่างจากขีปนาวุธทั่วไปที่ช้าลงเรื่อยๆ การมี Meteor อยู่ในระบบอาวุธของ Gripen หมายถึงว่าไทยจะสามารถล็อกเป้ายิงทิ้ง เครื่องบินศัตรูได้ก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวด้วยซ้ำ และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศในยุโรปและเอเชียถึงยังไว้ใจ Gripen แม้จะมี F-35 หรือ Rafale ให้เลือก Gripen JAS 39 เป็นเครื่องบินขนาดเบาคล่องตัวใช้งบซ่อมน้อยบินขึ้นจากสนามบินสั้นๆได้โดยเฉพาะในภาคใต้ของไทยที่ภูมิประเทศซับซ้อน มันจึงเหมาะมากกับสภาพแวดล้อมแบบบ้านเรา ในด้านเทคโนโลยี Gripen รุ่นใหม่อย่าง JAS 39E จะมาพร้อมเรดาร์ AESA ที่มีความแม่นยำสูงขึ้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง และศักยภาพการปฏิบัติการแบบ Network Centric ทำงานร่วมกับเครื่องบินลำอื่น UAV หรือระบบภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่แน่นอนคำถามคือ ราคาเท่าไหร่ จากข้อมูลเบื้องต้น Gripen JAS 39E ที่ไทยสนใจจะมีราคาต่อลำประมาณ 85 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งรวมระบบอาวุธบางส่วนการฝึกนักบินอะไหล่และระบบสนับสนุนขั้นต้น ถ้าแปลงเป็นเงินไทยโดยประมาณก็จะอยู่ที่ 3,000 ล้านบาทต่อลำ หากไทยสั่งซื้อ 6-8 ลำก็จะใช้เงินราว 18,000 ถึง 24,000 ล้านบาทขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและระบบที่เลือก เมื่อเทียบกับ F-35 ที่มีราคาสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ และมีข้อจำกัดในการส่งออก Gripen จึงกลายเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้จริง มากกว่าในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน การซื้อ Gripen รอบใหม่นี้ยังหมายถึงการต่อยอด ระบบเดิมไม่ต้องเริ่มใหม่จากศูนย์นักบินและช่างก็ผ่านการฝึกมาแล้ว ระบบซ่อมบำรุงและศูนย์ควบคุมก็ยังใช้งานต่อได้ทำให้ประหยัดต้นทุนไปมาก ถ้ามี AI มาเสริมก็ยิ่งทำให้ไทยกลายเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีระบบ Airborne Early Warning and Control ครบวงจรทำให้กองทัพสามารถควบคุมสถานการณ์อากาศได้ทั่วภูมิภาคภายในไม่กี่นาที สิ่งที่น่าสนใจคือ Gripen ยังถูกออกแบบมาเพื่อใช้ร่วมกับระบบ NATO หรือระบบใดก็ได้ ไม่มีการล็อกซอฟต์แวร์หรือผูกขาดอาวุธแบบอเมริกัน ดังนั้นจึงยืดหยุ่นกว่ามากสำหรับการจัดหาและใช้งานระยะยาว สุดท้ายนี้ปี 2026 จะเป็นปีที่สำคัญมากในการตัดสินใจ ถ้าไทยอนุมัติงบประมาณก็น่าจะได้เห็น Gripen รุ่นใหม่บินเข้าสู่ฝูงบิน 701 อีกครั้งพร้อมขีปนาวุธที่สามารถป้องกันน่านฟ้าได้ทุกมุม เพราะในยุคนี้แค่บินเร็วไม่พอต้อง ยิงได้ไกลเห็นก่อนยิงก่อนและป้องกันได้แม่นยำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง UNIQUE CAR AUTOS เราจะพาคุณอัปเดตข่าวล้ำๆไม่ใช่แค่เรื่องรถแต่รวมถึงอาวุธอากาศยานและเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนโลก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เสียงจบคลิปพร้อมเอฟเฟกต์เสียงเจ็ตพุ่งทะยานขึ้นฟ้า บวกโลโก้ช่อง ถ้าคุณต้องการให้แปลงเป็นไฟล์เสียง voice over คำบรรยาย หรือเพิ่มคลิปประกอบ แจ้งได้เลยครับ